เอ่อเฮ็ดบุญย้อนเอ่อวันเกิดย้อนหลังนะคะ
Trying, yeah, I'm trying to balance me out. My feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. Yeah, I'm flying. Rapidly moving. Without you, I'm losing control. Control. I need you, I need me, so baby, I have you to hold. I'm falling, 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 falling for your love. I'm falling, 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 falling for your love.
เมื่อสถานการณ์ในฝรั่งเศสเริ่มดีขึ้น วัดธรรมประทีปก็ได้เริ่มเปิดเป็นวันแรก หลังจากที่ปิดมานานถึงสี่เดือน เหตุการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันทำให้โรสได้ย้ำคิด ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วให้ลงมือทำในทันที
เราสิโรสสิพามากินข้าวอยู่วัดไทยเด้อค่ะ เบิ่งมีเก้าอี้มีหยังให้พร้อม เบิ่งวิว ร้านขายกับข้าวอยู่ แลกห้าสิบค่ะ
ห้าสิบครับ
จ้ะ
เออเอาจังซั่นละหลายๆโลดถ้าบ่เบิดเออบ่เบิดบ่เบิดจะมาเปลี่ยน
ง่ายดี บ่
เอา มาแลกก็ได้แต่บ่ให้ให้เก็บไว้
อ๋อจ้ะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ แลก อืม
แม่
เอาละ พระอาจารย์ซอยวัดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ซุ้มไก่ย่างเด้อค่ะ ใส่เบิ่งดู เดี๋ยวซักกันได้ ขายมันทอดกล้วยทอดนะคะ ลอดช่องน้ำกะทิ ข้าวลอดช่อง ใส่อิหยังใส่มะแคนตาลูป นี่ค่ะ
อาหารทุกอย่างแค่ ห้า ยูโรเองค่ะ
มาชิมลอดช่องค่ะ อืม แซ่บหอมค่ะ อืม ได้อยู่ค่ะ คล้ายๆผัดหมี่บ้านเรา ไอ้อ้วนมาแล้วค่ะ พู้นย่างมากางเกงแดงๆ เบิ่งทรงคือสิหิวข้าวหลาย Ça va Bibiche?
Honneur en somtam.
Ah oui, ça va coucou? Salut. Merci Bibiche. Vas-y, mange Bibiche, mange. Le poulet c'est bon.
Il est bon le poulet. Bah, mange toi aussi.
Oui. เบิ่งหน้าคนหิวข้าวหิวหลายบ่อืมจ้ำแจ่วก่อนเลยเป็นอันดับแรก โอ๊ย ลูกอีสาน <laughs> แซ่บบ่ อืม C'est bon ou pas? Euh, ส้มตำ
Ah.
Ça va? อืม แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าไก่ย่างอะรสชาติคือบ้านเราเลย รสชาติคือในตลาดบ้านเราเลย แซ่บจ้ะ เบิ่งผัวข้อยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวกับทอดกล้วย <laughs> ผู้เฒ่ากลับชาติมาเกิดติเฒ่า
ได้จ้ะ
<laughs> อิหยังเกาะแซ่บหลาย
จ้ะ จ้ะ
เสียเบี้ย
พอกินข้าวอิ่มแล้วก็พากันไปเฮ็ดบุญต่อเด้อค่ะ
นี่ค่ะ คือชาโตเก่าเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นปรับปรุงเป็นหอพระแล้วเด้อค่ะ หอพระแก้วมรกตจ้ะ เดี๋ยวโรสสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้คนหลายอยู่ยังเข้าไปบ่ได้อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ว่าโรสสิพาย่างมาเบิ่งอ้อมๆ นี่ค่ะ เอ้า เว้าไปเว้ามาลืมค่ะ ลืมสวัสดี สวัสดีจ้า มื้อนี้รถพามา มาเฮ็ดบุญวันเกิดย้อนหลัง พอดีละ พามาเบิ่งอั่นวัดงามๆเด้อค่ะ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือองค์พระพุทธรูปแต่ละองค์อะค่ะ สิเป็นพระพุทธรูปประจำตระกูลเพิ่นเด้อค่ะ
ส่วนมากก็สิเป็นคนจีนค่ะ คนอินเดียแล้วก็คนไทยเด้อค่ะ ในระหว่างที่โรสท่าเข้าไปกราบพระแก้วมรกต โรสก็ได้คุยกับคนที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญเป็นประจำอยู่หั้นเนาะค่ะ
บ่บ่คือสิบ่ถึงดอก
บ่ถึงแม่นบ่ค่ะ
บ่ถึง คือสิประมาณร้อยกว่านี่แหละ
ร้อยกว่าแม่น
เพราะสมัยแต่กี้ตอนนั้นตอนมาก็มีแต่สามสี่สิบองค์หนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวนี้คือสิมีร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ประมาณนั้นเนาะค่ะ
ประมาณร้อยกว่า
อืม ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าทางแรกเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นปิดแล้วหม้องนี้น่ะ เพิ่นไปเปิดให้เข้าหม้องพู้นหม้องหม้องใหม่ เพิ่นไปเปิดให้เข้าหม้องพู้นน่ะหม้องใหม่ค่ะ เพราะว่าทางนี้มันน้อยเนาะ ทางนั้นมันใหญ่กว่า แล้วก็หม้องจอดรถสะดวกกว่าค่ะ นี่ค่ะชาโต อันนี้เป็นรูปชาโตเก่าเด้อค่ะ ก่อนที่เพิ่นสิบูรณะให้เป็นหอพระ อันหม้องนี้เป็นพื้นที่ที่วัดทั้งหมดเลยเด้อค่ะ C'est ça, my love?
Oui, c'est ça.
Ça c'est ça c'est le temple, c'est ça?
C'est ça.
Ça c'est ça c'est nous, c'est manger ici. Ah bon?
C'est ça.
อ่า เรามานั่งกินข้าวอยู่นี่เด้อค่ะเมื่อกี้นี่ ทางแต่ก่อนทางเข้าสิมีทางเดียวค่ะ นี่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาเฮ็ดทางเข้าอยู่หม้องนี้แล้ว เพิ่นก็ตัด ตัดมา หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องจอดรถค่ะ อันนี้ก็มาเป็นหม้องเรานั่งกินข้าวแต่ก่อนนี่ค่ะ อันนี้คือภาพก่อนที่เพิ่นสิปรับปรุงใหม่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ
สรุปว่าบ่ได้เข้าไปกราบพระแก้วมรกตเด้อค่ะ เพราะว่าคนหลายแรงค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายเนาะ เราเอาไว้โอกาสหน้าเนาะค่ะ โรสเอาบุญมาฝากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ